สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา A2N Channel นะคะ วันนี้พวกเรามาสิงคโปร์เราลงจากเครื่องแล้วนะคะ แล้วเราจะไปตมกันค่ะ คุณแม่เอค่ะ
นาวาครับ
พวกเรา
A2N Channel
สนามบินที่สิงคโปร์นะคะ มีทั้งหมด 4 Terminal นะคะ เราบิน Air Asia นะ ก็จะมาลงที่ Terminal ที่ 4 นะคะ
นาวาเป็นคนถือกระเป๋า แล้วก็ถือพาสปอร์ต นี่ โอเค ไปค่ะ เราออกมาจากเครื่องนะคะ เราจะมีเห็นไหม ไป transfer กลับไป Alright เราก็ไปทางนี้ Alright นะคะ แล้วก็ลงบันไดไป เราจะหาทางที่จะไปตมกันนะคะ ลงไปครับ <laughs> นาวาบอกจะชนแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตมกันนะ อันนี้นะคะ มันจะมีประเทศไทยเห็นปะมันจะมีธงประเทศไทยบอกเห็นปะ อันนี้เราออกจากตมมาแล้วนะคะ คือเราเป็นแบบว่าสแกนเป็นพาสปอร์ตเป็น automatic นะ ก็ ง่ายๆนะคะ ก็คว่ำบัตร แล้วก็สแกนนิ้วมือมองกล้องแค่นั้นนะคะ โอเค แล้วเราก็หาคำว่า MRT นะคะ เห็นไหม ก็ไป Terminal 2 นะคะ เราก็เดินไป Terminal 2 ไปทางนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะบอกว่า bus to T1 แล้วก็ bus to T2 MRT นะคะ นี่เห็นไหม ก็ไปทางนี้เห็นไหม ทางนี้เห็นไหม นี่นะคะมาแล้วนะคะ T2 ไป MRT นะคะ ไปเลยว่าขึ้นไปเลย แล้วขึ้นไป ไปเลยครับ ไปเลยครับ ขึ้นไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ เดินครับ เดินครับ ตอนนี้เราอยู่ใน shuttle bus นะคะ เดี๋ยวจะนั่งไป MRT กันนะคะ เด็กๆชอบ พอเรามาถึง Terminal 2นะคะ เราก็หาคำว่าMRT to City นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะไป Train to City นะคะ แต่ว่าต้องไปซื้อซิมก่อนนะ เห็นไหม มันจะมี Train to City นะคะ เห็นปะ โอเค
สำหรับใครจะไปเช็คอินน้ำตกนะคะ ก็อยู่ Terminal ที่ 2 นะคะ ก็เดินไปทางTrain to City เลย แต่ว่าเราไม่ได้ไปนะคะ เรารีบเข้าเมืองนะ
นี่นะคะ ก็เดินตามป้ายไปนะ เห็นไหมคะ Train to City นะคะ Changi Airport นี่นะคะ MRT to City นะคะนี่ อันนี้นะคะ นี่คือแผนที่ของสิงคโปร์ทั้งหมดนะ คือทุกสายที่ออกจากสนามบินเนี่ย ก็จะเป็นสาย MRT เป็นสายสีเขียวนะคะ คืออันนี้นะ
ทุกสายออกจากสนามบินเป็นสายสีเขียวนะคะ เราต้องดูว่าเราพักตรงไหนนะ ดูชื่อถนนเป็นหลักนะคะ ดูชื่อโรงแรม แล้วก็ดูชื่อถนน แล้วก็ใกล้เส้นสีไหนที่สุด แล้วก็ลงตรงนั้นนะคะ มันจะมีจุดต่อนะคะ ก็ต้องดูดีๆว่าต้องลงจุดต่อตรงไหนนะ แล้วก็นั่งไปเรื่อยๆเลยค่ะ
มานี่นะคะบัตร Easy Link นะ เราได้มาแล้วนะคะ นี่ 3 ใบก็ 30 เหรียญนะคะนี่
บัตรซื้อได้ที่เคาน์เตอร์นะคะ ก็ต่อแถวซื้อที่เคาน์เตอร์ก่อนนะ
พอเราได้บัตรมาแล้วนะคะนาดาวางลูกวางบัตร อ่ะ วางบัตรวางนะคะแล้วเราจะเติมเงินนะ เพราะเรามีแค่ 5 เหรียญใช่ไหมแล้วเขาจะมีให้เราอย่างนี้ 5 เหรียญนะคะ เราจะเติมเงิน 10 เหรียญกดคำว่า cash ก่อนนะ เห็นไหม cash เห็นไหมแล้วก็เราจะเติมเท่าไหร่อานาดาเราเติม 10 เหรียญนาดาก็ใส่เข้าไปเลยแบงค์10หยอดเข้าไปในนี้นะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นหมุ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 นแล้วก็ confirm ค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็เติม 3 ใบเลยนะคะ เป็นแค่นี้เองนะคะ การเติมเงินง่ายมาก เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น10เรามีเป็น 15 เหรียญนะคะ แล้วก็ไม่เอาไม่เอาก็เอาออก ก็คือเสร็จนะคะ ก็เติมทุกใบเลยนะ หลังจากเราได้บัตรแล้วก็เติมเงินบัตรมาแล้วนะคะ บัตรที่เรามี10คนละ15 เหรียญนะคะ เราก็แตะเหมือนบ้านเราเลยเนี่ยเขียวๆนี่เราก็ผ่านไปนะคะ ไปเลย ไปแล้วนะคะ เราเข้า MRT แล้วนะ อึ๊บ ยืนก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะ เราอยู่ตรงอันนี้นะ เดี๋ยวเราจะนั่ง
คนนั่งเกาะ
เราจะนั่งไปลงตรงนี้นะ เป็นไงบ้างครับ
ไม่รู้นะว่าง่วง
ระวังง่วงนะตอนนี้เรานั่ง MRT อยู่นะคะ คือจะบอกว่าเราอะนั่งรถ MRT เล่นนะทุกคน คือจากสนามบินไปเนี่ยเขาต้องมันมีสายสีเขียวใช่ไหม สายสีเขียวมันมีสองเส้นนะ คือต้องดูดีๆนะ มันจะนั่งแค่แป๊บเดียว แล้วก็ลงสถานี อีกอันนึง แล้วก็ต่อสีเขียวเส้นใหญ่นะทุกคน อันนี้เรานั่งไปนั่งกลับสองรอบ คือตอนนี้เราอยู่สถานีนี้ใช่ไหม เราอะ จะไปตรงนี้ใช่ไหม เราต้องลงสถานีนี้นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสถานีย่อยนึกออกปะ อันนี้คือสถานีหลัก เมื่อกี้เราถึงตรงนี้ แล้วเราก็นั่งกลับมาตรงนี้นะทุกคน <laughs> เราต้องลงตรงนี้เพื่อนั่งตรงนี้ ไปตรงนี้
หลังจากลงทางมาแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะนั่งสายสีเขียวนะคะ เราจะไปต่อสายสีม่วงเพื่อเข้าที่พักนะคะนี่ก็ฟังเขานะแล้วก็ดูป้ายตรงข้างในนะคะ นั่งไปสักพักหนึ่งก็จะถึงที่พักเราแล้วค่ะ สุดท้ายเราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ที่เนี่ยทางออกมันก็จะมีหลายทางออกนะคะ ก็ต้องดูดีๆ ไม่ก็ถามเขาเลยนะคะ ว่าโรงแรมตรงนี้อยู่ตรงทางออกไหนนะ ไม่ก็ของโรงแรมเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่แล้วว่าให้ออกทางออกไหนนะคะ นี่เราจะนอนที่นี่นะคะ นี่3คนนี่ห้องก็ขนาดเล็กกระทัดรัดเลยนะคะ <laughs> เหมือนห้องนอนนาวาที่บ้านเลยนะ ก็จะมีทีวีมีตู้เย็นแล้วก็มีห้องน้ำให้นะคะ นี่วันแรกของเรานะคะ ก็ถึงโรงแรมโดยสวัสดิภาพอาจจะมีหลงทางนิดหน่อยนะคะ
Okay.
ก็คืออันนี้เรามาเที่ยวกัน3คนครั้งแรกนะ นี่ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเป็นแบบนี้ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะคะ เราจะพักที่นี่ตลอดการท่องเที่ยวที่สิงคโปร์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บกล่องของก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปออกไปดูไฟกันนะ เดี๋ยวเราจะไปอ่าวมารีนาเบย์กันนะคะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ EP 1 เที่ยวสิงคโปร์ค่ะ
อันนี้นะ แล้วก็อันนี้ของเราต้องดูว่าเป็นวิวอะไรนะ อ๋อ อันนี้ปิดได้นะทุกคน เห็นไหม อย่างนี้ อ๋อ อันนี้ก็ปิดได้นะ คือเปิดได้ปิดได้ อ๋อ โอเคนะทุกคน มีแอร์ มีตู้เย็นจิ๋ว กาแฟ
น้ำร้อน
น้ำร้อน โอเค
ตู้เย็น